เออ ไป บ่พอได้แกง
ยังหนุ่มอยู่บ่
หนุ่มหั่นแหละ
โอ้
กะดอกกำลังงามเด้
หั่น
มันเท่าใดซ้ำนั่น
ใส่ โอ้
นี่เด้ สิพอแกง
น้ำในกันบ่ได้มาบ่เนาะ
บ่หลี แล้วเซาสิไปเข้า
บ่
เขาเจ้าห้ามแล้ว เพิ่นสิไปใกล้แล้ว
บ่
เออ
เออ อันกอไผ่มันไปเบิ่งอยู่บ่
จักแล้ว สิว่าไปเบิ่งอยู่บ่
จังว่าเราได้ยินแต่นางหลาว่า โอ้ย เห็ดออกแท้ แต่ว่าบักเหล่ว่ามันเห็นอยู่หั่น แต่ว่าย่างไปเบิ่งมันบ่มี
เห็นอยู่ไส
อยู่ปลายต้นอันนั้น
เออ มันเคยออกอยู่หั่น
เออ เมื่อวานนี่เพิ่นว่า แต่ว่า
เก็บเบิด
ย่างไปเบิ่ง
บ่มีจักดอกเลยบ่
บ่ ขาวโลกอยู่เพิ่นว่าเมื่อวานนี่
โอ้ย ก็แม่นแล้ว เก็บเบิดแล้วก็เบิด
มันบ่ได้เก็บ
บ่ได้เก็บ ผู้ใดเก็บซะ
จักแล้วมันก็สิเปื่อยตัว
อ๋อ เปื่อย
ไปหาซั่นดอก
เปื่อยมันก็สิ
มันสามเทื่อแล้ว <laughs> มื้อที่แรกก็ 10 กว่าละกาลุงคำ วัน 10 กว่ามัด
เจ้าดำกับไปดำผู้เดียว
มื้อที่แรกมันก็มาดำอยู่ บัดนี้ก็โลกกานี่แหละมาดำ
โลกเอาขาวาน
ห้ามัด พอดีเป็น 13 มัดแล้ว อันเพิ่นโลกกานี่ หวานนะ มาดำมันเปลืองกาเกียเพิ่นดอก
มันก็เปลืองหั่นแหละเนาะ หกคือดง อู้ กาก็เปื่อย กาอันนี้ก็ลกบ่ได้ ขาดอยู่ 50 มัดอยู่หั่น
บ่
ขาดคักกาก็ได้
เขาอีหยัง เขาอัน
เขาอันเอาน้ำยาดำหั่นล่ะ โอ้ย ยุง เพิ่นเล็มเอาข้าวหว่าน
บาดนี้เพิ่นไปเอาน้ำอิวนั่นกับเขาอีเจี๊ยแดง
บุ้ย
คั่น
<laughs>
จักว่าเป็นน้ำออกหมด
จักอี
ไข่อันนี้
<laughs> ดำอยู่ไสล่ะ
เอากระดำอยู่หน้ามัน
มีน้องห้อยห้อยอีคุณ เดือนเก้าสีดำแต่กล้าแข็งโตกัน แต่ว่าประธานมันแก่มันสิบ่ขาด
โอ้ย จักละ
ก็ได้ขวบเนาะ
กล้าขาดมันก็ขาดคือเก่า
คือว่าสิซื้อซอยสูงให้ละวะ
บ่มี
มันบ่ได้เด้
ซื้อเอา
ไปเบิ่งแน่ เจ้าอย่าว่าอายุมยุ่มใส่โหลดเด้อ โอ้ย ไปเบิ่งร้อยละ 10 อยู่ ไปเบิ่งเขาเลือกออกของอีหลี
ว้าย
แต่เช้าฮอดเที่ยงได้กล้าหามัดน่ะตั้งไปเบิ่งบ่มาซ้ำ เขาก็บ่เคยเห็นนั่นนี่เทื่อ
เออ เออ ก็ให้มันกิน มาใส่ให้มันพอละอีก 10 กว่ามัดนั่นล่ะ มากาดอีกมันเปลือง
ว่าคือกันนั่นแหละกาด
เออ กาดอีกว่ามองบอก มองให้ไปลง มองมาทีมันก็บ่ไปลง มันก็เอาบ่วงจี้มาอยู่คือว่าหั่นแหละ
เออ แต่ว่าอันก็เอิ้นแต่ซื้อ โอ้ย เขาลงยากก็บ่บอกกันเนาะ เพิ่นว่า
เราก็ยังว่ามันขาด
โอ้ มันสีหลายๆ แล้วไง เอานะ ครับ
บ่แม่นหยังดอก บาดนี้อันอีนางมัดมาก็อันเอาปุ๋ยไปหว่านใส่ดิ เขาบอกเขาเป็นจั่งใด เขียนไงล่ะบอก
บ่เพิ่นได้เขาแต่เก่าบ่
เออ
จักแล้ว
เขาอีหยัง ของแต่เก่า
อันนั้นก็บ่พอ
หว่านมื้อวานก่อนนี่บ่
เออ มันไปถาม แต่บาดนี้คำนี้มันหว่านให้ผู้ใดจะบอกมันบอกมันสอน
มันหว่านแล้วมันตึงน้ำไว้
บาดนี้ปุ๋ยบ่ใส่จักเทื่อ
บ่ เดี๋ยวบ่ใส่
มันเศร้าแล้วบ่เก่า
ยังมันเศร้าดำอยู่
เศร้าใด ดำอยู่หั่นเด้
เศร้าเอา บาดนี้ตาอันอีมัดไปเอาหั่น มันว่ามันหว่านให้ผู้ใดล่ะ เขาว่าเขาสิมาเอา บาดนี้เขาก็แล้วแล้ว มันก็เลยเอาปุ๋ย ซื้อปุ๋ยไปใส่
ข้าวหยัง ข้าวเจ้าบ่
บ่เด้ ข้าวเหนียว มันตายอยู่หนทางนั่นล่ะ
ก็เห็นอยู่ ตาหนึ่งเขาตก
แต่ว่ามันเอาปุ๋ยไปใส่ มันก็พันแล้ว
โอ้ อันนั้นเพิ่นใส่ข้าวก็ขอ
เออ มันไปเบิ่งกัน มันไปปล่อย
มันก็ไปเบิ่งอยู่ เออ อีมัน มันก็ยังว่ายังหลาย
แต่ว่าหาปุ๋ยไปใส่ตัว น้ำมันก็นี่เป็นตะกร้าดอก
ตะกร้าก็ยังว่าเบิดกล้าเป็นร้อย
เหลือบาดนี้กล้าเพิ่นก็กล้ากินเนาะ
<laughs> โอ้ย กล้าปีนี้จะเป็นจั่งใดดอก ทั้งขาดทั้งอีหยังมีเบิด โอ้ย เอาไปเอามากล้าบ่พอนา
เอ้า ฝนตกอยู่บ้านนาน้อย แต่ว่ามันขาดหัวร้อนอยู่เลย
ดำได้ซ้ำได้
กล้ามันดี
หัวร้อนมันไคอยู่ อันมันหัวโกน
เอาก็หัวร้อนหัวโกนนั่นล่ะ
บ้า หัวโกนมันออกเบิดเนาะ เหยียบในพื้นน่ะมันเห็น
หัวโกนนั่นล่ะ
หัวโลนน่ะมันบ่ได้กันอันนั้นได้ หัวโลนมันโป่งหักอยู่
ต้องว่ามาดำอีหยัง ลกแต่วันที่ 5 เนาะ วันที่ 10 ยังบ่ทันได้ดำ
โทษนะ เฮ็ดอีหยังอยู่
แต่ว่ามันไปหากาเขาเสียแดง
เขาอีหยัง เขาก็คอเตี้ยบ่ เพิ่นเอามาแต่บ้านนั้นน่ะ
เขาเตี้ย เพิ่นใส่อยู่บ้านนาน้อยน่ะ เหลืออยู่หุ่นนั่นมาที่นั่นป้า 180 มัด เออ บ้านเดียวยังสองไฮ่ก็จะว่าบ่ซื้อกาในอยู่นี่
มีแต่ผู้อึดกล้าบาดนี้
มันสั่น มันบ่มีน้ำย้อน พุดแท้ออกเปล่งออกเบิด มันกระตาย
มันบ่ผ่านว่าฝนมัน
บ่ขาดหัวโกนมันก็บ่พอกล้านั่น มันห่าง กล้ามันน้อย ปีนี้หั้น มันจั่งใดบุ
ตกยามใดฝนฮ้องยามนั้น ปีหน้าตกแต่คือเดือน 4 นี่
ถึงมันสิบ่ขาดก็บ่พอ นาโนนนี่บ่ได้ดำแล้วดอก ดำได้ส่ำใดก็เซาตั๊ว เบิดกล้า
ทุกคนตอนนี้
ฮะ ถิ่มละติ ขาดปาน มันขาดหลายโพด ให้ปะไว้ให้มันอันนั้นจักหน่อยก่อน ดำตัวนี้แล้วก็สิได้เซาซะก่อนแหละ
เจ้ามันถืกน้ำ
ว่าสิได้ดำข้าวเจ้าพัดมาเปื่อยอีก อ้าว มีแต่แนว
โอ้ย
บ่เด้ ปุ๋ยใส่หน่อยๆ นี่
มันน้ำหลาย มันแช่
ถึงน้ำใส่
บาหามันฟื้นบัดนี้มันก็นั่น
จังว่าถ้ามันฟื้น
เขาอันแม่กองคือกันแล้วล่ะว่า โอ้ย ฝนดีหลาย ก็เป็นจัง
เออ เป็นไปทั่วทีปอะลี มันตกคักตกแน่ฝนก็ได้ มันเป็นเพลี้ยเป็นหยัง คน
ได้กล้าหนู
คนเลาะหากล้าสวนสนามกันอยู่ ผู้ใดก็ได้
ขี้คร้านครับ มื้อนี้ล่ะ
บ่เคยลกกล้าค่ะ ขนาดเขาอันอีลาวก็ยังขาดเนาะ ปีนี้ก็ได้ จั่งเป็นจั่งใด
เขาอีลาวเลย
บ่เคยขาดก็ยังขาด
ก็ขาดแต่ว่ามันได้เอาบ่วงขีด
อันแม่นอยู่ อันนั้นมันข้าวหวานเนาะ มันหาง ของก็
บอกไปลงหมองมันทีมันก็บ่ไปลกอย่างเดียว มันไปลกเอาหมูอีกที
รู้
มันจังได้มันขึ้นไว้
อันเขาอีเจียเพิ่นจะมาใส่มันก็สิวิตน้ำคาคือเขาอีเจียใส่ก็สิเที่ยวอยู่ดอกกลัว
เดี๋ยว
เออ ไปทำบ่ใส่แต่เดี๋ยวมันไม่รู้ มันรู้ว่าบ่รู้ปล่อยไปเลยว่ะ
ดอกคนนี้มันบ่มีและล่ะ มีแต่เขานั่งสวนเขาเจ้ากินเบิดล่ะ
อิหยังก็
เขาดอกคนนี้มีแต่เขานั่งสวนเขาเจ้าบ่ได้เอาไว้ให้แนวตัว
อันนี้มันก็รุ่นข้าวเจ้าพู้นแหล้ว ข้าวเอานำยายดำก็ได้ มันบ่ได้แม่นข้าวดอเด้
เขานั่งสวนได้ดอกคนนี้
อ้าว บัดนี้สิจ้างถาม
โอ้
เออ
นี่มันได้เว้ามื้อนั้น
เออ
จอบหลาย